มาทุกคนมือหนีเขาเปียนมุมหนึ่งมือเปียนมุมไม่ว่าบบ,บยวนมุมเหินขวาจากมือนึงนะคคลิปใดก็มีแต่มุมยุ่งเหินขวาหนาะยานาเบือนะ่อนะก็เลยว่าอาเป็นยางลินยุ่นอกจากมือหนึ่งก็น่าสน,นยางลินเหินกับไรไปใช่เราทุกคนเองแอนกสิพามาตลาดสดพี่แหละแงสีได้แนวยุ่แนวกินกลับไปบ้านได้สินะเดี๋ยนี้เขาก็ยุตตลา,สตลาสดสดนะเอเด้อทุกคนแอนก็จะยางมาเบิง่งกันจ้าแค่เนื้องวหรือเนื้อขวยขอแอนกับบุญหแอนก็ขึ้นแยกได้ยุ่งเนื่องยาง เสื้อันเป็นซีล้วนๆนั่นแอนบาแยกใดปันใดนั่นโบเสีบหันนรกเอ็น่าเป็นเนื้อเป็นนองข้าลายหันเอามาลวกเอามาจุ่มกินแสบได้แบบนั้นนะแอนมาตาล้านนี่ก็จะมามื่อเช้าเด้อทุกคนมาตอนเช้าแต่ก็ว่ากับว่าเช้าปันใดหรือว่าทุกคนเอจะว่าสิบโมงล้วแอนมานะก็ตาล้านแบบอันโซนอยู่นอกตาล่าโสโซนอยู่นอกนะข้าเจ้าจะว่ากำลังอันเกี่ยมเก็บเครื่องสิกปรกเหมือนละหันทุกคนเพราะว่ามือนี้อากาศกัหนาวได้ซีนะทุกคนเอเพราะว่าตอนเช้าอันตอนเช้าเศร้าหันอาฟุ้งย่อยหน่อยหนึ่งหันนน่ะอ้ยาหฟุ้ จริงเหมือนกันเน่ามาดนแล้วสินะแต่ว่ามือนี้เน่าก็แต่ละมือนะแล้วก็เมื่อคืนนี้น่าจะมีลมน้อยนึงว่าแอวนาเพราะว่าตื่นเช้ามาเห็นใบไม้น่ะเต็มนาบานเลยน่าจะแบ็ดฟ้าลมฝนตกแป๊บเอาใบไม้ล้นฮนะมันพอเป็นฤดูใบไม้ล่นดีที่แอนมานี่ก็แดดบวกจังน้อยเลยฟ้าบดเลยทุกคนแล้วก็มีลมแบบลมน้อยน้ยลมพัดิเย็นเห็นาทุกคนอากาศทางก็ประมาณ11องศาอนนีแหละเน่าอยู่ได้ลวทุกคน11องศาก็ได้อุณหภูมิก็ลดลงอยู่แล้วแถมยังมีลมแบบลมน้อยๆพัดวิวคน เน่าเติมการยุ่นอกอันไม่ว่าลมพัดลมฮันจูแอนก็เลยได้เข้ามาอันตรลาดส่วนตรลาดสดอันยุหางในพีอันส่วนตลาดสดอันกลางแจงตัวนั้นแท่ยุบุได้ทุกคนเอยน่าแหงไม่ว่ามันลมพัดฮันนันเลยเน่าฮนน่ะเข้าเข้ามาส่นอันตัวนี้ฮัดอค่าแดงเนาะมันมีแนวบางลมในชนะทุกคนมันก็ยักอุ้นๆแดงเพราะว่าตรลาดตัวนี้อันกับตรลาดอันตัวยุกลางแจงฮนมันจะติดกันเด้อทุกคนตลาดตัวนี้จะเป็นแบบอันไม่ค่าประจาที่เ้าเขาจ้เาแบบยุ่ประจําเลยเช่ยุค่ายประจําเลยแต่ว่าตัวนั้นแท่จะเป็นอันตลาดกลางแจงขนาดทุกคน ให้มีคล้องค่ายกลามาบางค่ายสินะ,ะคือว่าอะไรตลาดการแจ้งเราทุกคนขันฝนตกฝ้นลินกัน วางค่ายบได้สินะแตคือมือที่แอ,อนใหม่และอากาศก็โคตรหน้าโคตรเย็นเลยข้าเจ้าก็เลยว่าบยุ้ยโดนสินะมันหน่าเดี๋ยวนันแล้วทุกคนและในแอนก็จะมาเอาเห็ดตัวนี้เด้อ,<พ>อทุกคน,นเห็ดย่งางแอนกับโบโหดอกแอนซื้อไปหน่อยแอ<ห>นคือยากแกงเห็ดให้ซื้อไปไว้แกงก็น่าสนิทเดี<ต>๋ยวอชีข้าวนี่จะเป็นเห็ดหูนู่เด้อทุกคนแบบสุดๆเลยนะเห็ดหูนู่นแอนก็นว่าอู้เห็ดหูนู่ก็อ้อคือเห็ดธรรมดาเฮา,านะเฉยแล้วว่าเข้าเจ้ามาวางค่ายแบบสุดๆเลยนะทุกคนือได้คือยากอันกินยำก้อนููนนนีี่่่่่เเเเเาาาาาาากกก็็มมมบบบิิงววสออดดซซไปขึ้ลย เสนิเพราะว่ายานอันมญมยาเราซื้อไปแล้วสินะว่าเราออกมาตลาดก่อนเธอจะเศร้า,า,าคุณแอนก็เลยว่าเราต้องซื้อเป็นเนือนอนเสน่แอนกลับไปฮอรเฮือนไปเบิ้งเราก็ซื้อมาใ,ใเฮ็ดทุกคนไอ้กุ้งเหรอฮัวเบ๊บบาเฮามาก,กินเราก็ซื้อมาไว้สินะเราออกมาตลาดเท่าไรเราก็ซื้อไปไว้แห้เธานั้นกันนั่นแหละทุกคนหลังจากที่ฮอเรเลาะตลาดเสร็ดเลยแล้วแอนก็จะมาซูเปอร์มาร์เก็ตต่อเด้อแม่ทุกคนแอนก็ยาวไปไล่บลอนยังมือนี้นะเลาะไปเลาะมาเยอะจนเกือบเกิดมืออันที่มาซูเปอร์มาร์เก็ตหนแเเบบหห็็็ดดดา ก้อนยวนตล่าชุดสนเด์อนก็เลยว่าไปเบิ้งซูปเปอร์มาร์เก็ตเบิ้งก้อนสนเด์เพราะว่าตลาาตัวนี้กับซูปปเปอร์มาร์เก็ตให้กับบได้ไก,ไกลกันเด้อยุไกลๆกันนี่นะทุกคนแบบคามฟางทางอากันนะเป็นยังไงเอมาเบิ้งเห็ดนางฟ้านางลมสุดท้ายแล้วโปงงามจังหน่อยทุกคนเออเป็นแต่อาจังหน่อยเอ,เอว,วได้วนไปซื้อ,อยูตลาาสดอีกแค่ได้กลับไปตลาาสดอีกรอบนึงแค่สันเดยวันแีเอียนจะซื้อไป,ไปแกงกินสินะคือยากแกงเห็ดทีนะวันนี้เอียนก็จะเหมือนมาเลือกเอามาตอาาออะากกมตะแ ต่มหุ่นะีบุคืยอยากกน้อยแล้วบ้านี้นะากาศกเย็นได้ต่ำกับบัแซบทินะั่นเลยบุคคลยากอันนี้นะากาดเย็นๆแนวนี้นะทุกคนยากกินแบบแนวชดแบบฮ้อนฮ้อนะสดแกงฮ้อนฮคือดีแซบแอนว่าแล้วนี่แอน,นก็มาให้อันมากอีเลสรือวามากกระเจี๊ยบแอน,นก็จะเอาอันทุ่งนึงมากอันอีเลสนะเพราะว่าเขาสีแกงเห็ดเด้ทุกคนแอนไปซื้อไปใส่แกงเห็ดก็น่าสนใจก็เลยว่าเอาทุ่งนึงทุ่งนึ่งกับประมาณห้าย้วนนี่แหละทุกคนทุ่งหนึ่งฮะเนี่ยมาจับเบื้ดี่ เ่าเบื้องโซนบงไหมนี่ก็เป็นตะอ่อนซอนแหงทุกคนอู้ซ ก,กินว่าแต่ยุตตามหาันคนยุตตามอันแบบหานเข็มทางนะี่ยกะเต้มหานข้ามัองไม่นะแม้ว่าอันหานตามเข็มทางก็เป็นแบบหานข้ามัองไม้โดยเฉพานะฉะนั้นมีแบบทุกอย่างเลยมัองไม้ฮะนะแอ,อกกนเนี่ยโอ้ช่าสิกินชนะันี่ยนะล่ะทุกคนลังแจ้งที่เหาอันรอเชิญส่วนผักแล้วแแอนก็จะมาให้ข้าเจ้าว่าว่านี่จะเป็นบ้านอันแบบสร้างอันผักสดฮะนะสร้สางะถิราคาลังแจ้งที่เหาอันเอาผักเอาอันเดินไปสร้างแล้วแล้วแอนก็จะมารอเบื้งส่วนนี้ส่วนท่นเดวกินลิ้นชนะแม้ว่าเป็นประเภทอันจำพวกโยเกิร์ตบ่อนมสดบ่อบชนะแอน เกิรแผนหนึ่งบ่คืนมือ้อใดแอนบ่ซื้อมังไหมแอนก็จะกินโยเกิร์ตสินะ่กค้ามือ้อใดซื้อมังไมแอนก็บ,บ่เอาใช้โยเกิร์ตแอนจะกินย่างใดย่างหนึง่งพะมันก็เคลายกันทะเลกินมังไหมก็กินโยเกิร์ตกับดที่แอนว่ารสชาติเปรี้ยวๆเว็บมันวานคือกันฮนะเลยว่ามาตลาดรอนบนี้บ่ได้มังไหมไปจากย่างซ้ำมาตลาารอบนี้นะเอาแยโยเกิร์ตแผกเดียวยันนั้แหละทุกคนหลังจากแอนที่เหารอซื้อกางเร่เร่เฮาก็จะมาเช็คบินยูนาแคปเชียพิเด ที่มาตกแห้งหายทุกคนเอความหนาวนะเย็นแบบเย็นเข่ากระดูกกระเดียวยให้แหนี่ได้เขาออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาหันเขาก็จะมาหล่อหักกินเขาฮะเนี่ยเพราะว่าเขาหล่ออันซื้อเครื่องหันจนหอดสิบช่องม้วนเราชนคือเราผากันหิ้วเขาแล้วฉันผากันไปหักกินต้มเซนก็หน้าฉันดีกินต้มเซนนี่ก็มาร้านเก้าลานเดิมเลยล้วทุกคนเอร้านประจำนะ ลานประจํบบาบเแล้วแฮมยังกินแต่แบบเก่าอีกเลยนะแอนนี่นะมักแตเซนแบบนี่เ,เลยเซนอื่นละแอนโบหมากขนาดบเบ็บว่ามาันคล้ายๆเซนมีมามาแล้วแต่แอนโบหมากใชนไหเพราะว่าเขากินแต่รอดกินซูมเมออยู่แล้วมีเซนมีม่มา,มา